โอ้ยขอมาทายข้างในก็ได้อย่าไปจม
เขาแต่เกี่ยวกับพวกนึงเขาติดสอบเนี่ยเขาแต่เกี่ยวกับเขาเขา
ฮะ เพิ่นว่าเข้าไปทายพุ่นก็ได้ได้ซูไปนั่งจมมุมๆอยู่อย่างว่าซั่น
อันที่มันคนฟังผมมีครับ ไอ้ออดหายไอ้ออดหายแล้วเป็นอะไรวะแสนแล้วก็มุ่งกันดิ แล้วเขาไปใส่หมอตอนใส่หมอ ใส่หมอ
เพิ่นพัก
เป็นอะไร กุ้งใส่หมอมันบอกว่า ส่งแต่ว่าส่งไปหมดแล้วแล้วอ่ะ ลองส่ง
ไปสัมภาษณ์ ดีค่ะ
แล้วนะ
โอ้ย
ตั้งปีใหม่ผม
อัน ไปสัมภาษณ์น้องๆกันนะ ดีค่ะ จะมาดูน้องๆสวัสดีค่ะ วันนี้น้องหญิงหญิงไปไหน คู่หูไปใส่โอบอกเอาคือให้กินผู้เดียว ลดหุ่น อันนี้คุณแม่เดือนเพ็ญนะคะ เงาเสียงแบบเหมือนมาก พี่น้องคะยี่หลีเสียงเพิ่นคือยี่หลี ไล่สดอยู่บ่ อันนี้ก็น้องสวัสดีค่ะ นี่น้องฮักแพงมาแล้ว
เอาอยากกินข้าวกับปลาดำเป็นใจเลยเหรอ
ตอนนี้ก็คือหยุดนะ หยุดนะ น้องป๋อง ดูยูทูบเบอร์ช่องนี้นะคะ เขาจะพูดมุมๆกับโทรศัพท์ อันนี้อันถามอีกรอบแน่พี่เป็นพี่ได้เนาะ เจะของอายุเท่าไหร่
22ค่ะ
อ๋อ แมนอยู่ พี่26
พี่ค่ะ
แสดงว่านะแสดงว่าพี่เขาลังเลเจ้านะ
บอ ห้าเทียนเขาเป็นอ้ายเอิญน้องมันก็เสียนั่นนะก็เลยถามก่อน
ไปทำเองเขากันอะไรเขาเหล่านี้
<laughs> นี่นะคะ
ที่วัดตัวกับว่าซ้อมกับพวกผมนี่
วงหนึ่ง
เราเบิ่งน้องเบียร์เพิ่นเฮ็ดหยังหน้ากระจก <laughs>
หลายกว่านั้นกว่า รับมันเฉพาะสนามกีฬาเท่านั้น
ค่ะ
สนามบัตรอยู่อะไรบ่เบิดกัน
มาสัมภาษณ์เขาเจ้าฮะอิหยังเจ้าฮะอิหยังหยุดนะ ไม่อยากฟัง อันนี้หวัดดีพี่นะคะ พี่เนาะค่ะ
น้องได้นี่เจ้าเป็นเอื้อยเขา
เป็น บา
เจ้าเป็นเอื้อยเขาได้นี่
บาเฮาเป็น new gen หน้าเก่าแต่ว่า <laughs> new gen รุ่นใหม่นะคะ อันนี้ก็กินบ่เซาสบเซาปากอยู่เนี่ย แต่เข้ามาพุ่นน่ะฮะ
บ่ทันได้นอน ข้าวก็บ่ทันได้กิน บ่ได้นอนตั้งแต่มื้อวานเพราะว่า
ไปไสบ่ได้นอน ไปไส
ซ้อมเสร็จแล้วก็ออกไปกินข้าวกลับมาฮอดนี่ตี 2บัดนี้ไปจัดห้องเก็บของต่อฮอดตี 5บัดนี้6 โมงเช้าก็ออกไปใส่เบ็ดกับปู่แหลม
จั่งซั้นล่ะคนมีภารกิจหลาย
บัดนี้ก็บ่ได้นอน
กล้องคือขาวแท้ว่าซั้น
บ่ใหญ่ค่ะแต่ว่าเคลียร์ของวางมันหกโพด
อยู่สี่คน
อยู่ตอนนี้อยู่สามคนแล้วค่ะ
อ้าวเป็นหยัง
พอดีว่าพี่สาวเพิ่นออกไปหม้องอื่นค่ะเพิ่น
แก้มบ่
แม่น
เอาไปอยู่ไส
ไปอยู่กับแม่ลุง
อ๋อแต่ว่าอยู่นี่
อยู่ห้องแม่ลุง แม่น
นึกว่านางไปอยู่ไสแล้ว <laughs> อย่าไห้
พี่สาวเสียใจบักคัก
<laughs>
พี่สาว
ก็
บ่หนูนี่อยากเลย
กลับมาปึ๊บย้ายปั๊บเลยบ่ <laughs> บ่ก็เลยเริ่มรู้สึกผิดก็เลยฟ้าวเก็บห้องแต่
แม่น
เขาบ่อยู่นำเราเพราะรกหรือเปล่าวะติก็เลยฟ้าวเก็บ วงหนึ่งเป็นตาม่วนเนาะแต่ละคนแหมพี่น้องค่ะ เอาเริ่มมีการหาเหากันแล้วนะคะ
ยังใครยังไม่ได้โอน
หนูไม่เข้าใจว่าทำไมซูมเข้ามันชัดกว่าซูมออก
ยังไม่โอนเพราะว่าไม่มี
ซูมเข้าชัดชัดพี่น้องค่ะ อันนี้แม่แก้มนะคะ ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ นั่งเย็บชุดเพชรค่ะ บรรยากาศการรอซ้อม น้อง <laughs> เอาเขาก็ภารกิจหลายเนาะ เวลาว่างเขาต้องกินตัว นี่น้องหยือก็มาแล้วนะคะ แต่ว่าเขาก้มหน้าก้มตาไม่คุยกับเรา เพราะว่าเขาไม่เห็นเรา <laughs> นี่เนี่ย สวัสดีน้องหยือนะคะ นั่นเขาได้ยินเราแล้ว เมื่อวานเห็นพี่ฝ้ายนิรุบลนะคะ เล่าไปเบิงห้องอยู่หม่องหนูอยู่ล่ะพี่น้องคะสงสัยเราสิไปอยู่นะคะ เอาผู้นี้
กินไหมล่ะ
ก็เลยบ่ได้อยากถ่ายเลยหักเต็มกล่องเลย ยูทูบเบอร์ท่านนี้นะคะ เขาจะทำแบบนี้
พี่แซ่บ
อยู่กับโทรศัพท์นะคะเขาแบบว่า เป็นยูทูบเบอร์ที่แบบ
เดี๋ยวเราเจอคนที่เราจะนินทาแล้วนะครับแต่ว่าคลิปนี้เอาอะไรจริงๆก่อนฝากติดตามด้วยนะครับ
ใส่คือว่าสิไปซื้อโทรศัพท์
อะไรนะครับ
นายบอกว่าจะไปซื้อโทรศัพท์
พี่นุก
ป๊าด
โทรศัพท์พี่นุก
เห็นฮอดสิเลย ชัดมากจนเห็นซิลิโคน
ไม่มีอะไรบนหน้านะคะ
ว่าสิกล้าใส่วะ
เดี๋ยวจะเปิดคลิปก่อน
โอ้ยปะ
เปิดคลิปที่สองของมันก่อน
หยุดนะ
กันเลิก
เราอีหยังคือการมาน้ำกันเราทายกันเองเราบัน
ครูเก่งลำเพลินโชว์ Official นะครับ
โอ้ยอย่ามั่วค่ะไม่ใช่
อีกหนึ่งคลิปนะครับ
ไม่ใช่
เราเจอคนที่เราจะมานินทาแล้วเพราะว่าช่องนี้ทำขึ้นมาเพื่อนินทาคน
คนนี้นะคะเขาเป็นคนที่ <laughs> เขาเป็นคนที่นินทาคนอื่นตลอดเลยไม่รู้ว่าเป็นครูได้ไง
วันนี้ก็จะเป็นน้องพึ่งนะคะ ตัวเองนั่นแหละเป็นครูได้ยังไงคะ
<laughs> แต่ว่าเขาก็เป็นครูที่เกษียณแล้วนะคะดูจากหน้า กล้องอย่างมาสัดแท้
ฉันต้องนินทาเธอไหมช่องฉันทำมาเพื่อนินทาคนโดยเฉพาะฉันต้องนินทาเธอ
อีหยังเพจก็มีเพจทำลายฉันก็มีช่องทำลายฉันนี่
ใช่ มีฉันไม่ใช่คนดีไงฉันจะ
ไม่อันนี้ชื่อช่องอะไรคะจะได้ไปกดแบบรายงานหน่อย พ่อพ่อแม่แม่คะเดี๋ยวรอฟังชื่อนี้
พึ่ง
<laughs> ไม่เอาชื่อช่องจริงๆ <laughs> เห็นไหมคะเขาก็ไม่กล้า
ฝากด้วยนะครับช่อง ครูเก่งลำเพลินโชว์ Official นะครับช่องที่ต้องติดแฮชแท็กคำว่า ทำมาเพื่อนินทาคนโดยเฉพาะค่ะ
ต้องพ่อพ่อแม่แม่ต้องไปกดสแปมรายงานหน่อยนะคะ
ไม่มันจะตอบโจทย์สำหรับคนที่มักเว้าพื้นคนแหมอีหลีพ่อแม่เพิ่นชอบเด้
<laughs> ชอบนินทา <laughs> บอก
อีหลี
ยอดวิวเป็นตะพุ่งแต่พี่น้องคะ
สมัครน้องพึ่งนะคะอันนี้คือแต่งหน้าแล้วนะคะ
ไม่ค่ะอันนี้ก็คือหน้าสดตื่นมาเป็นแบบนี้เอง
มันได้แค่นี้ค่ะ ถ้าหน้าสด
อย่ามานินทาคนอื่น
ถ้าจะบอกว่าหน้าสด
อันนี้นินทาโจ่งแจ้งเผาขน
ก็จะบอกไม่ ถ้าจะบอกว่าอันนี้หน้าสดเหรอ จะบอกคำหนึ่งได้ไหม
ไม่ต้องพูดไม่อยากฟังอะไร
แต่งบ้างหน้าน่ะอย่ามั่นใจในธรรมชาติตัวเองขนาดนั้น
อันนี้กดถ่ายยัง
ทายแล้วค่ะเนี่ย1 นาทีกว่าแล้วเนี่ย
พ่อพ่อแม่แม่ขาไป
เห็นแต่หน้าเธอเนี่ยบึ้งบึ้งอยู่เนี่ย
กดรายงานหน่อยนะคะ
อันนี้น้องหมิว
ช่องนี้เริ่มไม่สร้างสรรค์แล้ว
น้องหมิวเพื่อนว่า
เอ้ยไม่ใช่น้องหมิว
<laughs> บ่เป็นแต่เว้าน้ำเฮากินข้าวบ่ต้องให้สัมภาษณ์
น้องใหม่ น้องใหม่
แต่เอิ้นชื่อกับผิดแล้วพี่น้องค่ะ
น้องใหม่ไม่ต้องฟังนะคะปิดหูปิดอะไรไปเลยนะคะ
สรุปที่ฟังเพลงเนี่ย
ไม่ต้องฟังค่ะ
ไม่ต้องฟังทั้งสองข้าง
นั่งตามค่ะ
ไม่รุ่นนี้เขาแข็งแกร่งแล้วค่ะเขาล้ำหน้าไปกว่าเราแล้วค่ะ
ไม่ให้น้องมารับอะไรอย่างนี้ เอกตกไฟเหรอ
เขารับหน้าไว้ก่อน พี่พึ่ง
แต่ว่าตอนนี้เอกตกไฟนะ
<laughs> เห็นไหมคะเขาเป็นช่องที่บอกว่าน้องเอกตกไฟนะคะเปิดไฟให้น้องเอกหน่อย
แต่น้องเอกตกไฟนะครับ
แรงมากนะคะ ช่องนี้ ชื่อช่องว่าปากไม่ค่อยเป็นสิริมงคล
คลิปนี้จะมีแต่น้องผึ้งนะครับ
เห็นไหมคะทุกคนค่ะ เขาก็จะมีแต่ทำร้ายเรา
สวัสดีครับ
พี่
น้องเลยนะ
พวงอะไรหมดเลยความเซ็กซี่อ่ะ หมดเลยไม่ได้เกิดแล้ว แต่เพลงนี้โดนตัดแล้ว กันเลยบ่ได้เกิดเลยอุตส่าห์ซ้อมพวงมะนาวไว้ ตัวเองจะถ่ายเขาต้องขยับมาสิ
ต้องไปหาดารา
กล้องใหญ่อยู่กันแล้วกล้องซูมเห็นหอดลูก
ก็คือมาด้วยกันถ่ายด้วยกัน ไม่อันนี้กล้องชัดมากเห็นซิลิโคนด้วย
อีหลี
เออครับผึ้ง